ความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยก็คือพอพูดถึงอารมณ์เป็นไงคะ
ครับ
อารมณ์ของตัวเองเรารู้จักมันไหม
ครับ
เรารู้ไหมว่าตอนนี้เราโกรธอยู่เราเสียใจเราเศร้าเรามีความสุขก็คือเรามีความสามารถที่จะรู้จักอารมณ์ของตนเองได้และสามารถ ควบคุมหรือจัดการอารมณ์ให้ใช้ในเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในตอนนั้นได้เช่น
ครับ
ถ้าเราโกรธเราไปต่อยเลยโกรธพี่ต้นไปต่อยพี่ต้นเลย
เฮ้ย
มี sound effect ให้ด้วยอันนี้ก็อาจจะไม่มีความฉลาดอารมณ์เนาะ
อย่างเงี้ยก็ ครับ
แต่ถ้ารู้สึกโกรธเรากลับมาทบทวนก่อนว่าเอ๊ะ มันรู้สึกอะไรอยู่ฉันต้องการอะไรที่โกรธพี่โตนเพราะว่าจริงๆอยากให้พี่โตนน่ะให้เวลาเราพูดขึ้นอีกนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็เลยไปสื่อสารกับขอเวลาพูดขึ้นอีกเนี่ยก็โอเคแทนที่เราจะมีความรุนแรงกันเป็นต้นฉะนั้นความฉลาดอารมณ์จะทำให้ลดความรุนแรงแล้วก็ทำให้เรามีผลลัพธ์ที่เราต้องการจริงๆอย่างมีความสุขได้ค่ะ
ครับ อืม ครับ
ความฉลาดทางอารมณ์เป็นสิ่งที่ฝึกได้
ครับ
ไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วเก่งเลยแต่ว่าเราค่อยๆเติบโตทีนิดเหมือนต้นไม้ที่ค่อยๆโตได้
ครับ
3เทคนิคที่พี่แกงส้มอยากจะฝากไว้วันนี้นะคะข้อแรกก็คือสอนแรกนะคะ3ลมหายใจ
หมายถึงว่ามีอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นมาปุ๊บ 3 ลมหายใจก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ก่อนที่เราจะพุ่งไปต่อยเพื่อน <laughs> ก่อนที่เราจะเครียดจนแบบจะกรี๊ดออกมา
ครับ
3ลมหายใจก่อน มันจะทำให้เราเปลี่ยนระบบการทำงานของสมองด้วยนะเพราะตอนเราเครียดปุ๊บทำไงคะเลือดขึ้นหน้าเราพร้อมละที่จะแบบทุกอย่างเกร็งไปหมดพอเราหายใจลึก
ครับ ครับ
เลือดกลับมาเลี้ยงสมองได้เราค่อยๆคิดอย่างมีสติได้ก็3ลมหายใจเนี่ยหมายถึงการที่เราได้หายใจลึกๆหายใจยาวๆ3ครั้งเพราะว่าให้เราได้ให้เวลากับตนเองได้คูลดาวน์เหมือนอารมณ์มันปี๊ดได้มันก็ลงได้
อา ครับ ครับ
ถ้าลมหายใจเดียวอาจจะไม่ทันแล้วก็ให้เวลาตัวเองหน่อยลมหายใจที่1
ครับ
2แล้วก็3แล้วก็ผ่อนคลายสบายๆค่ะจะรู้สึกเลยว่าเอ้ยเหมือนสมองมันโปร่งขึ้นโล่งขึ้นไหมคะ
ครับ อืมครับ
ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเทคนิคแรกก็คือ หายใจลึกๆ3ครั้งนั่นเอง3ลมหายใจค่ะ
ครับ
ข้อที่2ก็คือการใส่ใจความรู้สึกลองดูซิว่าร่างกายตอนเนี้ยบอกอะไรเราเวลาที่เราโกรธเรารู้สึกยังไงคะอึดอัดอึดอัดแบบ
ครับ อืม
มันแน่นมันปวดหัวมันร้อนไปหมดอันนี้แหละเรียกว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกาย
ครับ
ฉะนั้นอยากให้เรากลับมาใส่ใจความรู้สึกแล้วบอกชื่อมันเวลาที่เราเศร้ารู้สึกยังไงคะ
ครับผม
อาจจะแบบหน้าไปละหน้าบึ้งละทุกอย่างแบบตัวก้มหม่นหมองหรือว่าบางทีอาจจะปวดท้องเวลาเรากังวลเนาะอันนี้แหละก็เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกายเหมือนกันค่ะ
ครับผม ครับ
อยากให้ใส่ใจแล้วก็บอกชื่อมันพอเราบอกชื่อปุ๊บเราก็จะเหมือนกับถอยออกมาเหมือนเป็นร่างที่สองมาดูตัวเองได้พอเราถอยออกมาเราก็จะค่อยๆคิดได้ว่าความรู้สึกนี้จะพาฉันไปทางไหนต่อ
ครับ ครับ
ทุกครั้งที่ฉันโกรธไม่ได้แปลว่าฉันต้องไปต่อยคนแต่ทุกครั้งที่ฉันโกรธมันอาจจะแปลว่า
ครับ
มีบางอย่างที่มาล้ำเส้นฉันอยู่นะ
ครับ
แล้วบางอย่างนั้นคืออะไรเช่น
อืม
เราคาดหวังว่าเราจะได้ไปกินข้าวกับเพื่อนแต่เพื่อนเท
อืม
ก็รู้สึกว่าอ่ะล้ำเส้นนี่หว่าไม่รักษาสัญญาฉันเลย
ครับ
เราจะตัดเพื่อนเขาไปเลยหรือเราค่อยมาถามว่าเฮ้ยจริงๆลึกๆแล้วฉันอยากได้กินข้าวกับเพื่อนฉันอยากกินข้าวกับเพื่อนงั้นถามว่าทำไมแกถึงไม่มา
ครับ อืม ครับ
แล้วว่างวันไหนอีกไหมไปกินข้าวกันใหม่ได้ไหม
ครับอันนี้คือการจัดการเนาะเพราะบางคนเขาก็อาจจะมีเหตุผลจริงๆถ้าทำแบบที่พี่แกงส้มบอกอะนะครับใส่ใจเข้าใจความรู้สึกใจเขาใจเราบางทีปัญหาแบบเนี้ยจริงๆมันเล็กน้อยมากๆนะ
ก็ ใช่ จริงมากเลยค่ะใส่ใจความรู้สึกในที่เนี้ยสำคัญมากเลยนะว่าเป็นทั้งความรู้สึกของตัวฉันและความรู้สึกของคนข้างๆฉันเพราะบางคนอาจจะใส่ใจความรู้สึกเพื่อนมากไป
ครับ ครับ ครับ
อุ้ยเพื่อนอยากได้แบบนั้นเอ้ยแกไปช่วยทำอันนี้ให้หน่อยยกน้ำให้หน่อยไปกับฉันหน่อยแต่ฉันลืมอะว่าตัวฉันรู้สึกเศร้าอยู่การที่เขาทำแบบนี้กับฉันทำให้ฉันโกรธ
ครับ ครับ
เหมือนมันไปสู่การช่วยเหลือเขาเลยแต่ไม่ได้กลับมาดูความรู้สึกของตัวเอง
อืม ครับ
ก็สำคัญเหมือนกันที่เราต้องทั้งใส่ใจความรู้สึกของตนเองแล้วก็คนข้างๆเราค่ะอันนี้คือข้อที่2ข้อที่3ก็คือสื่อสาร
ครับ ครับ
สื่อสารเนี่ยไม่ได้เริ่มจากการพูดเก่งนะคะคุณโตน
ครับ
สื่อสารเราสามารถเริ่มได้จากการที่เราฟังเป็นเช่นกันค่ะ
ครับ
สื่อสารว่าเอ๊ะ การที่เราเกิดปัญหากับเพื่อนเนี่ยที่เพื่อนโกรธเราตอนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นให้เพื่อนเล่าซิรู้สึกอะไรอยู่
ครับ
อาจจะค้นพบว่าจริงแล้วเพื่อนแค่น้อยใจก็ได้แบบเพื่อนน้อยอ่ะทำไมช่วงนี้ไลน์ไปเราไม่ค่อยตอบเลยเราค่อยบอกว่าอ่ะช่วงนี้ฉันยุ่งกับการอ่านหนังสือสอบอยู่นะช่วงนี้ซ้อมเตะบอลนะ
ครับ ครับ
เหมือนกับเราถามแล้วก็รับฟังคนรอบข้างให้มากขึ้นฟังให้มากกว่าเนื้อหาฟังไปถึงความรู้สึกของคนตรงหน้าเราจะถามได้
ครับ
พี่โตน้อยใจอยู่หรือเปล่าถ้าไม่ใช่เดี๋ยวเขาก็ตอบเองถ้าใช่เขาก็อาจจะแบบนิ่งไปพักหนึ่งแล้วเขาก็รับรู้แล้วอ๋อเขากำลังน้อยใจค่ะ
ครับ อืม ครับ เพราะฉะนั้น3 เทคนิคนี้น้องๆลองไปดูแล้วกันนะครับน่าจะเป็น3เทคนิคที่ฝึกให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มี
ค่ะ
EQ ได้สูงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมกับ3สอที่พี่แกงส้มได้บอกไป
ค่ะ